สวัสดีค่ะชาว Socialcam นะคะ ก็ วันนี้คลิปนี้นะคะจะมาพูดถึงวิตามินที่ยำทานทั้งหมดนะคะ ว่ามีอะไรบ้างจะพูดบอกหมดเลยไม่มีกักนะคะ แล้วก็พวกนี้ทั้งหมดที่ยำจะพูดถึงดังต่อไปนี้นะคะยำกินจริง น่าจะประมาณเป็นปีแล้วนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าปีกับเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าก็มีกินบ้างหยุดบ้าง แต่ถ้าหยุดเนี่ยก็หยุดประมาณแบบสองอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยไม่ถึงเดือนนะคะ แล้วก็จะกลับมากินใหม่ เพราะว่ามันเป็นวิตามินที่ร่างกายเราดูดซึมไปใช้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องหยุดทานนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ยานะ ก็เลยกินได้เรื่อยๆเลยไม่เป็นอันตรายนะคะ และจะพูดถึงอันแรกเลยที่แบบว่ากินมาตลอดแล้วก็ไม่เคยหยุดกินเลยนะคะ มันก็คือวิตามินซีนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นยี่ห้อที่มีขายตามร้านขายยาแบบใหญ่ๆนะคะ กล่องหนึ่งมีสามสิบเม็ดนะคะ แล้วก็มันจะมาในรูปแบบแบบ แพ็คแบบนี้ นี่ จริงๆแล้ววิตามินซีแนะนำให้ซื้อที่มันมีแพ็คแบบนี้นะคะ เพราะว่าวิตามินซีเนี่ยมันโดนแสงไม่ได้ ถ้าเกิดโดนแสงแล้วเนี่ยมันจะระเหยกลายเป็นแป้งนะคะ มันจะไม่มีประโยชน์อะไรถ้าเรากินเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะเหมือนเรากินเม็ดแป้งธรรมดานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะไม่แนะนำให้ซื้อเป็นกระปุก เพราะว่าเวลาเราเปิดเข้าเปิดออกเนี่ยมันโดนแสงมันก็จะทำให้ คุณภาพเม็ดที่อยู่ข้างในเนี่ยมันค่อยๆจะจางไปนะคะ แต่ถ้าเกิดมันเป็นแบบกล่องเป็นซองมาเนี่ยมันจะอยู่ในแบบซีลแบบนี้มาเลย มันก็จะแบบมีคุณภาพมีวิตามินซีอยู่เต็มมิลลิกรัมนั่นเองนะคะยำก็จะกินวันละหนึ่งเม็ดหลังอาหารนะ เพราะว่ามันพันมิลลิกรัม ต่อมานะคะก็เป็น นี่เลย เมล็ดองุ่นนะคะ grape seed ยี่ห้อนี้นะคะ กินมานานแล้ว เพราะว่าค่อนข้างที่จะเลิศเวอร์มากนะคะ แล้วก็กระปุกหนึ่งเนี่ยมีทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบแคปซูลนะคะ ทานได้สามเดือนนะคะ ทานได้นานมาก แล้วก็มันจะช่วยเรื่องผิวพรรณเปล่งปลั่งได้ดี แล้วจริงๆแล้วไปดูสรรพคุณกันอีกทีนึงในเน็ตก็ได้ เพราะว่ามันเยอะมากๆเลยนะ รู้แต่ว่ามันมีประโยชน์ยำก็ทานนะคะ ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้เด็ดมากนะคะ เป็นรกแกะยำจะทานยี่ห้อ วี ไอ พี นะคะ สามหมื่น มิลลิกรัม อันนี้ โอ้โห ต้องบอกก่อนเลยว่า ตั้งแต่กินรกแกะมายี่ห้อนี้เลิศสุดนะ เออ แล้วก็ ราคาก็แบบไม่แพงมาก พอสู้ได้อยู่ เพราะว่ากระปุกเนี่ยมีทั้งหมดร้อยเม็ดนะคะ ก็ทานได้ประมาณสามเดือน เอ๊ะ แต่อันนี้มีหนึ่งร้อยแปดสิบ ต้องทานมากกว่าสามเดือนดิ เออ นั่นแหละไปหารกันเอาเองแล้วกันเนาะ นั่นแหละค่ะ ยำก็ทานมาตลอดเลยนะ ต่อมานะคะก็จะเป็นอันนี้ คอลลาเจนแบบเม็ดนะคะ ยี่ห้อโซซีเคต จริงๆอ่ะทานมาได้สักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่าไม่ได้บอกใคร นะ แล้วก็ ขี้เกียจชงไง คือจริงๆแล้วคอลลาเจนเนี่ยมันจำเป็นต่อร่างกาย เพราะว่าพอเราอายุมากขึ้นนะคะ เราไม่สามารถที่จะผลิตคอลลาเจนเองได้นะ เราก็ต้องแบบว่า ทานเข้าไปแทนจำพวกแบบ ปลาหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่บางทีบางคนนะบางมื้อไม่ได้ทานปลานะคะ ก็จะไม่ได้คอลลาเจน เพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยต้องมีอาหารเสริมเข้าไป แต่ตัวนี้เนี่ยมันเป็นเม็ดทานง่าย ยามจะทาน ตอนเช้าก่อนกินอาหารนะคะ ตอนท้องว่างๆอะค่ะ เช้าสองเม็ดนะ ยามจะทานคู่กัน กับรกแกะแล้วก็ grape seed นะคะ แล้วก็ก่อนนอนอีกสองเม็ดนะคะ ก็เป็นสี่เม็ด วันหนึ่งทานสี่เม็ดนะ ซองหนึ่งเนี่ยจะมี หกสิบ นะคะ หกสิบ เม็ดก็ทานได้ประมาณ หนึ่ง เดือนนะ แต่จริงๆถ้าเกิดคนที่รีบๆอย่างเงี้ยก็สามารถทานได้ประมาณแบบ หก เม็ดอะไรอย่างนี้ แต่ว่าห้ามเกินนะคะ ห้ามเกิน หก เม็ดต่อวันนะ ประมาณนี้เท่าที่ยำทราบมา แล้วก็ตอนนี้ยำขายด้วยตัวนี้นะคะ เพราะว่าบางคนหาซื้อหาซื้อไม่ได้นะ เพราะว่ามันเพิ่งเข้ามาได้สักพักหนึ่งอะแต่ยังไม่แน่ใจนะคะ ว่านานเท่าไหร่แล้ว แต่ว่าก็กินมาได้สักพักหนึ่งแล้วรู้สึกว่าผิวมันใสขึ้นนะ แล้วก็เมคอัพโอเค ติดทนนานขึ้นประมาณนี้นะคะ แล้วมันก็กินง่ายไม่ต้องชง ก็เลยชอบนะคะ ก็เลยเอามาแบบ ให้กับลูกค้าที่หาซื้อไม่ได้แบบลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถสั่งที่ยำได้เลยนะคะ ราคาเดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีนึง โอเค ต่อมานะคะก็จะเป็นกูต้านะคะ กูต้าฟอสต้า น่าจะมีคนรู้จักแล้วนะ นะ มันก็จะมาในรูปแบบแบบนี้นะคะ ดีเหมือนกัน เพราะว่าอะไรที่มันซีลแบบนี้มาเนี่ย มันจะทำให้คุณภาพของวิตามินนะคะ อยู่ได้นานขึ้น แล้วก็เวลาเราทานเข้าไปเนี่ย ร่างกายจะดูดซึมไปใช้ได้ดีนะคะ ยำก็จะทานหลังอาหารเช้าหนึ่งเม็ด แล้วก็ก่อนนอนหนึ่งเม็ดนะคะ วันละสองเม็ดนะ โอเค ต่อมาก็จะเป็นอันนี้จะบำรุงเกี่ยวกับ พวกแบบสิว อ่า แล้วก็ความมันบนใบหน้านะคะ เป็นซิงค์นะ ก็จะช่วยเรื่องแบบ เรื่องอื่นๆได้ด้วย พวกแบบผมเผมเล็บเล็บอะไรอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะ โอเค นี่ก็คือวิตามินที่ยำทานทั้งหมดนะคะ ยำก็จะเก็บไว้ในซองกล่องนี้นะ ทานเองจริงๆนะคะ แล้วก็ผิวดีผิวใสแน่นอนนะคะ คนที่ทานทั้งหมดที่ยำทานนี้นะคะ รับรองว่าภายใน สองอาทิตย์จะรู้สึกได้เลยนะคะ ว่าผิวดีขึ้นนะคะ ถ้าเกิดใครที่หาซื้อไม่ได้นะคะ ยังไงก็ติดต่อยำมาได้ทาง ไลน์นะคะ Y A M N Y แยมมี่นะคะ เดี๋ยวเราค่อยคุยรายละเอียดกัน วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย